ครับผม ครับพี่น้องสวัสดีครับผม ช่วงนี้ก็ อ่าเป็นช่วงที่ว่าต้นอันนี้ออกมาหลายครับผมต้นไอ้ต้นใบอันใบแมงห้างครับผมไอ้โดยเฉพาะดอกครับผมอันนี้เขาเรียกว่า ภาษาไทยก็ว่าสาบเสือครับผมพี่น้อง เอาดอกครับผมดอกขาวๆนี่นะครับผมเอาไปตากแดดครับผม ตากแดดให้แห้งนะครับผมพี่น้อง ส่วนใบนี่บ่บอครับผมขออันถ้าไอ้เว้าเรื่องดอกก่อนครับผมดอกขาวๆนี่ครับนี่ นำไปตากแดดครับผมแล้วก็เอามา ตากแดดจักแดดสองแดดครับให้มันแห้งครับผมแล้วก็เอามาต้มครับพี่น้อง เอามาต้มสรรพคุณดีครับผมคนเฒ่าสมัยก่อนเขา อันเพิ่นบอกมาสิครับผม เพิ่นว่าเอาไปต้ม เอาไปต้ม กับน้ำนี่แหละครับผม ต้มเอากินน้ำครับกินเช้าแลงครับผม ดีให้ครับผมบำรุงครับผมแล้วก็ลดความดันครับผมลดเบาหวานลดหยังลดน้ำตาล ในเลือดครับผมเห็นเขากินแล้วก็อันอันคนสมัยก่อนเขา ก่อนสิไปอัน ทำไร่ทำนาไปเข้าสวนเขายางไปออกไปไหนครับผมเขาสิสิกินไอ้ อันน้ำครับผมน้ำใบแมงห้างครับผมใบสาบเสือครับพี่น้องครับผมนี่ผมก็สิ อันผมลองลองเบิ่งแล้วก็ดีครับผม อันพี่น้องครับลองเบิ่งนะครับเด้อครับ เพื่ออันสิช่วยลด ความดันเบาหวานแล้วก็ให้ระบบ ระบบอันหมุนเวียนเลือดระบบโลหิตอันดีครับผม อันตามอันยาฝรั่งหลายก็บ่ดีครับพี่น้องครับเฮ็ดให้ ร่างกายเราโทรมเร็วอันพวกอันยาพวกอันยาอันแบบที่เขาสำเร็จรูปนะครับผมมันสู้สมุนไพรพื้นบ้านเราบ่ได้เด้อครับ นี่แหละครับของแท้เลยครับพี่น้องครับผมลองเบิ่งครับผมพี่น้อง นี่ครับ ดีกว่าของดีกว่ายาฝรั่งนะครับพี่น้องครับผม ลองเบิ่งครับพี่น้อง อันอันใดดีๆก็มาแนะนำสู่เว้าสู่กันฟังครับพี่น้องครับผม แนะนำให้ไปแถวบ้านพี่น้องก็สิคงสิมีหลายอยู่ครับผมเอาไปเอาดอกดอกที่มันแก่ๆครับผมนี่มันแก่แล้วนะครับนี่ ครับผมเอาไปตากแดดไว้เด้อครับพี่น้องเด้อครับเด้อ นี่ครับผมอันบอกต่อกันนะครับผมฝากแชร์ฝากติดตามนะครับพี่น้องครับผม ครับผมสวัสดีครับผม ลองเบิ่งครับพี่น้องครับ